แฟนต่างชาติจี้ ดีเจชื่อดังขอโทษไบร์ทปิดเมนต์ทันทีเพื่อนขอโทษแทน จากประเด็นร้อนแรงปมร้อนคอนโดหรูระดับเพนท์เฮาส์ของนักแสดงซีรีส์วายไบร์ทวชิรวิชญ์ ชีวอารี ซึ่งก่อนหน้านี้เขาโดนพาดพิงเป็นบุคคลที่ไม่ให้ความร่วมมือที่จะให้เจ้าของห้อง พาผู้ซื้อไปดูคอนโดและมีเงื่อนไขเยอะ ต้องมีผลตรวจโควิดมาแสดง เชิญตำรวจมาสังเกตการณ์ไม่อนุญาตให้เข้าห้อง และให้ชมเพียงแค่ห้องรับแขกเท่านั้น ไม่ให้เข้าห้องนอนส่วนตัวจนเป็นเรื่องราวบานปลาย ชาวเน็ตต่างแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมาก ซึ่งประเด็นข้างต้นผู้จัดการส่วนตัวออกมาชี้แจงแล้วว่า เรื่องที่กำลังดราม่ากันอยู่นี้ไม่เป็นความจริง ทำให้ไบร์ทได้รับความเสียหายพูดถึงกันนัดหมายที่เข้ามาดูห้องนั้น กระชั้นชิดทำให้หนุ่มไบร์ทเป็นที่ผู้เช่าไม่สามารถอยู่พบเจ้าของห้องได้ กรณีที่ไม่อนุญาตให้เข้าดูห้องนอนอันนั้นคือเงื่อนไขที่ได้แจ้งและขอร้องตั้งแต่ตกลงกัน เพราะเป็นพื้นที่ส่วนตัวไม่พร้อมให้ผู้อื่นเข้า และได้เตรียมห้องรับแขกและห้องต่างๆให้ผู้เข้าชมห้องพักได้ดูแล้ว เรื่องการตรวจโควิดที่ให้แสดงผลตรวจชัดเจนก่อนเข้ามาพบกันที่คอนโดเป็นเรื่องจริง เพราะว่าสถานการณ์ในตอนนี้โควิดกำลังระบาดอย่างรุนแรง และมีคนแปลกหน้าเข้ามาพักอาศัย ซึ่งมีคุณแม่ที่เป็นผู้สูงอายุจึงเป็นเรื่องที่ต้องเข้มงวด เนื่องด้วยกระแสแรงจนต้านไม่ไหว หลังจากที่ผู้จัดการออกมาชี้แจงอย่างละเอียดแล้ว ก็เกิดดราม่าร้อนแรงถึงดีเจชื่อดังย่านอโศก นำเสนอข่าวข้างต้นจนเกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์ในมุมกว้างจากแฟนคลับ และดีเจชื่อดังคนนั้นก็เจอแฟนคลับต่างชาติเข้ามาจี้ให้ขอโทษหนุ่มไบรท์กับทางครอบครัว จนกระทั่งต่อมาทางรายการนำทีมพิธีกรสามคน ดีเจอ๋อง ดีเจดาด้า และดีเจบุ๊กโกะ ก็ได้สรุปข่าวที่เกิดขึ้นทั้งหมดพร้อมกล่าวขอโทษหนุ่มไบร์ทแฟนคลับกลางรายการที่สนุกปากของเหล่าดีเจที่ทำหน้าที่ในวันนั้น ตอนนี้คือทีมงานทุกคนเข้าใจแล้วว่าไม่สบายใจกันในเรื่องนั้นเรื่องนี้ อย่างไรก็ตามก็ขอโทษต้นสังกัดและขอโทษแฟนคลับ และขอบคุณแฟนคลับที่ติดตามเข้ามาสื่อสารชี้แจงให้จนพวกเราเคลียร์แล้ว